ก่อนไปดูคลิปช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอไม่มากครับคลิปสั้นๆ ขอสิบไลค์พอ แต่ไม่ถึงไม่เป็นไรนะ แต่ได้ถึงก็ดี แต่อย่าให้ถึงมาก กดให้หน่อยนะ ช่วยกดหน่อยนะ ขอร้อง เอาแล้วนะผมการสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้กลับมาอยู่ช่องเดิมกันอีกแล้วนะผมก็คือ SKTER TV นะครับผม ตอนนี้นะผมผมมาอัดคลิปที่มันเป็น trick เล็กๆน้อยๆสำหรับเกมนี้นะผมสำหรับเกม Anime Dimension นั่นเอง นั่นก็คือ skin ที่ผมใส่อยู่นะครับผม skin ที่ผมใส่อยู่นี่ถามว่ามันดียังไงก็คือมันสามารถ dash ได้ไกลขึ้นนะครับผมก่อนที่เราจะทำการ dash ให้ดูนะครับผมเราจะไปให้ดูก่อนนะ skin นี้อยู่ไหนนะครับผมลองกดที่ร้านค้านะครับผมแล้วก็ชุดแต่งกายก็คือ skin นี้นะครับผมเลื่อนลงมาประมาณกลางๆเนาะเกือบๆล่างหน่อยก็คือ skin นี้นะครับผม อ่ามาจากเรื่อง Maid Dragon นะเท่าที่ผมจำได้นะครับผมราคาขายอยู่ที่ห้าร้อยเพชรเนาะก็ไม่แพงนะถือว่าไม่แพงนะครับผม ก็ถามว่ามัน dash เร็วยังไงอ่ามัน dash อย่างงี้นะครับผมปุ๊บ อ่าคุณผู้ชมเห็นไหมครับผมไม่ได้กระโดด dash เลยนะผมไม่ได้ super dash นะ ปุ๊บ อ่าซึ่งสำหรับ skin เนี้ยผมบอกเลยว่าผมเพิ่งรู้ก็คือเมื่อ stream เมื่อวานนี้เลยนะผมวันที่สิบเก้ามีคนในช่อง stream ผมไม่ได้บอกมาผมก็อึ้งเหมือนกันนะว่ามัน dash ได้ไกลมาก ปุ๊บอ่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมลองถอด skin ให้ดูเนาะ อ่านี่ อ่าแล้วลอง dash ปกตินะครับ เห็นได้ชัดเลยนะเห็นได้ชัดเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวใส่ skin นะ อ่าเห็นได้ชัดมากนะครับผมโอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมถ้ารักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ใน trick เล็กๆน้อยๆถัดไปนะครับผมแล้วผมจะบอกเพิ่มก็คือ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมเดี๋ยวผม stream ช่วงประมาณสี่ทุ่มนะครับผมถ้าอยากเล่นด้วยกันมาเจอกันได้นะครับผมเราจะอยู่กันถึงตอนที่เกมอัปเดตเลยนะครับผมประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับผม เจอกัน
言えるわけないじゃん。言えるわけないじゃん。言えるわけないじゃん。ない。